สวัสดีครับ ผมขจรศักดิ์เดชผล ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินหนองกอกจำกัด ตำบลปากคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ สหกรณ์เราจัดตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ ปีเต็ม เหตุจูงใจในการนำสหกรณ์มาไว้ในชุมชนเนี่ยนะครับ ก็เนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรในชุมชนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เราจึงได้มาจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นที่ในชุมชนนี้ สหกรณ์หนองกอกเป็นสหกรณ์ในระดับตำบลนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน เริ่มแรกเนี่ยเรามีสมาชิกแค่ หกสิบ คนนะครับ มีทุนดำเนินงานแค่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ปัจจุบันเรามีสมาชิก สามร้อยยี่สิบ ครัวเรือน มีทุนดำเนินงานถือหุ้นเนี่ยนะครับ ก็ สี่ล้านห้าแสนกว่าบาท แต่มีทุนดำเนินงานของสหกรณ์ขณะนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ จากการที่เราต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ย สหกรณ์หนองกอกเอง เราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางราชการนะครับ หลาย หลายอย่าง โดยเฉพาะอุปกรณ์ทางการตลาด การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ ก็คงจะเหมือนกับสหกรณ์การเกษตรทั่วๆไปนะครับ ก็ได้เงินทุน ด้านปัจจัยการผลิตนะครับ การให้บริการ การส่งเสริมอาชีพ การรับเงินฝาก และที่สำคัญคือเรื่องของการรวบรวมผลผลิตนะครับ ทางการเกษตร รวมทั้งการแปรรูปด้วย ที่นี่เราบริการสมาชิกเนี่ยนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ปัญหาพี่น้องเกษตรกรในชุมชนเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะใกล้ชิดจึงได้นำปัญหาต่างๆเนี่ยเอามาแก้ไขได้อย่างถูกต้องนะครับ สหกรณ์เองที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตนะครับ เราก็ได้รับงบสนับสนุนจากจังหวัดอุตรดิตถ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับ ได้จัดทำโครงการไปของงบประมาณในเรื่องของลานตากเครื่องชั่งแล้วก็โกดังเพื่อจะเก็บสินค้าการเกษตรนะครับ จากธุรกิจต่างๆที่เราทำมาเนี่ยกับสมาชิกเนี่ยจนพิสูจน์ได้แล้วว่าสหกรณ์หนองกอกของเราเนี่ยนะครับ ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอดครับ จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็นับว่าสหกรณ์เราโชคดีนะครับ ที่ได้จัดทำโครงการเข้าไปยังกรมเสริมสหกรณ์เพื่อขอเครื่องอบลดความชื้นครับขนาด สามร้อย ตันต่อวันเนี่ยทางกรมก็อนุมัติมานะครับ ด้วยผลงานที่เราทำมาเนี่ยและทางกรมก็ยังให้รถตักนะครับ รถแทรกเตอร์ที่มาใช้ประกอบในการที่จะรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร อันได้แก่ข้าวโพดข้าวนะครับ ก็ถือว่าเมื่อเราได้เครื่องอบลดความชื้นมาเนี่ยก็ทำให้สหกรณ์การเกษตรหนองกอกของเราเนี่ยนะครับ สามารถให้บริการกับสมาชิกนะครับ สร้างความศรัทธาที่สมาชิกจะนำผลผลิตทางการเกษตรเข้ามาขายให้กับทางสหกรณ์ของเราไม่ได้ซื้อเฉพาะสมาชิกนะครับ เรายังได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในบริเวณรอบข้างสหกรณ์เนี่ยที่มีความศรัทธาต่อระบบสหกรณ์หนองกอกนะครับ เราก็ได้ให้ความช่วยเหลือ จากเหตุตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับหลังจากที่เรามีเครื่องอบแล้วเนี่ยก็นำสินค้าเกษตรเข้ามาขายจำนวนมาก สหกรณ์หนองกอกของเราเนี่ยนะครับการรวบรวมผลผลิตเนี่ยเมื่อก่อนเราอาศัยพ่อค้าคนกลาง หลังจากที่เราได้เครื่องอบมาเนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการจัดซื้อเองขายเอง เพราะว่าเราสามารถควบคุมคุณภาพสินค้า ข้าวหรือว่าข้าวโพดได้นะครับจึงมีอำนาจต่อรองกับพ่อค้าเอกชน ก็ทำให้สหกรณ์นะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร สมาชิกเองเนี่ยก็ขายได้ราคาดีนะครับ เพราะว่าสหกรณ์ เราซื้อตามคุณภาพนะครับ ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยเรามีการตรวจวัดคุณภาพ ทุกขั้นตอนเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าสมาชิกของเรา ผมอยากให้ผู้บริหารสหกรณ์ด้วยกันเนี่ยนะครับ เราต้องมาฝึกทำการค้าการขายดูแลผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิก นะครับ เพราะว่าผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิกเนี่ยเป็นตัวชี้วัดเรื่องรายได้นะครับ ซึ่งเขา คือลำบากมากครับกว่าจะได้ผลผลิตมาจำหน่ายเนี่ยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความเป็นธรรม สหกรณ์ถ้าเกิดว่าสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องสมาชิกได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าระบบสหกรณ์ของเราจะอยู่ได้ แล้วก็สามารถ ช่วยสมาชิกนะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วสหกรณ์เราก็จะสู่ความยั่งยืนได้ครับ